บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะโดยเฉพาะข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะล่าสุดค่ะสำหรับการอนุมัติจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทและกางกระเป๋ารอการโอนเงินธกส.โอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนะคะคุณผู้ชมสูงสุดรับโดยตรงจากทางธนาคารธกส.โอนตรงเข้าบัญชีครอบครัวละ 10,000 บาทค่ะล่าสุดคุณพิชัยนะคะคุณผู้ชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมที่จะอนุมัติจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทชงนบข.ช่วยชาวนาหลังจากที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นผู้ปลูกข้าวและกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังตอนนี้ขึ้นทะเบียนแล้วอยู่ที่ประมาณ 800,000 รายซึ่งจะต้องใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 7,000 ล้านบาทนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศที่รอคอยติดตามมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะเข้าสู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายคนเข้าสู่ในส่วนของช่วงฤดูการเพาะปลูกแล้วโดยเฉพาะข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังนะคะที่ตอนนี้ผลผลิตออกสู่ตลาดราคาก็เริ่มที่จะตกต่ำแต่ล่าสุดค่ะหลังจากที่มีการแนะนำประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงินไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละ 10,000 บาทจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรและก็กระทรวงพาณิชย์นะคะปรากฏว่าตอนนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาประมาณ 800,000 ครัวเรือนค่ะไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วนะคะเพราะข่าวดีที่ตามมานะคะคุณผู้ชมล่าสุดคุณพิชัยค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็มีการเปิดเผยตัวเลขล่าสุดสำหรับเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต 2568 คาดว่าอยู่ที่ประมาณ 800,000 รายลงทะเบียนขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเพื่อขอรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทชี้ต้องใช้งบประมาณกว่า 7,000 ล้านบาทนะคะตอนนี้ค่ะณปัจจุบันนี้เตรียมที่จะชงนบข.พิจารณาภายในประมาณ 1-2 สัปดาห์นี้ค่ะและที่สำคัญค่ะเตรียมเดินหน้าจัดปุ๋ยราคาถูกอยู่ที่ 10.06 ล้านกระสอบลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยเพราะกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกแล้วสามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2568 เลยนะคะคุณพิชัยนริธพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังนะคะจากการที่ท่านเป็นประธานในการแถลงข่าวในการเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยเพื่อเกษตรกรปีการผลิต 2568 ค่ะว่าขณะนี้ค่ะในการลงทะเบียนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต 2568 เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ ที่กำหนดให้ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็สิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2568 ค่ะ แล้วก็มีเกษตรกรที่เข้ามาร่วมโครงการแล้วก็ลงทะเบียนประมาณ 800,000 ราย แล้วก็ในส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจำนวน 11 ล้านไร่ ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการตรวจสอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเมื่อได้ข้อมูลแล้วก็จะมีการสรุปรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ ของเกษตรกรเพื่อที่จะนำเสนอคณะกรรมการนโยบาย และก็บริหารข้าวแห่งชาติพิจารณาในลำดับต่อไปค่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเลยนะคะ ประมาณ 1-2 สัปดาห์นี้ คาดว่าจะนำเข้าที่ประชุมนบข.ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คุณพิชัยยังยืนยันว่าโครงการในส่วนของทางกระทรวงพาณิชย์ ที่มีการช่วยลดต้นทุนด้านการผลิตให้กับเกษตรกรนะคะ ในส่วนของการให้ราคาปุ๋ยที่ราคาถูกทุกประเภท ซึ่งคุณพิชัยก็ได้กล่าวถึงนะคะสำหรับการช่วยลดต้นทุนด้านการผลิตให้กับเกษตรกรกระทรวงพาณิชย์ค่ะ โดยกรมการค้าภายในได้มีการร่วมมือกับทาง 3 สมาคมใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมการค้าปุ๋ย แล้วก็ธุรกิจเกษตรกรไทย สมาคมผู้ผลิตปุ๋ยไทย แล้วก็สมาคมไทยธุรกิจเกษตรนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าโครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยให้กับเกษตรกรในปีการผลิต 2568 เพื่อที่จะนำปุ๋ยคุณภาพดีค่ะ มาลดราคาสูงสุดกระสอบละ 50 บาท ครอบคลุมพืชทุกชนิดนะคะ รวมทั้งหมด 79 สูตร ซึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศในครั้งนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนา เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ทั้ง 5 ประเภทพืช ใครใช้ปุ๋ยสูตรไหนก็สามารถไปลงทะเบียนแล้วก็เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายน 2568 ได้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้มีการประชุมกับทางสสพรรคเพื่อไทย เพื่อแก้ปัญหาราคาสินค้าตกต่ำหรือว่าหาแนวทางในการลดราคาปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา แล้วก็ได้มีการทดลองโครงการแล้ว ผลตอบรับที่ดีจึงมีการขยายในส่วนของโครงการนี้ออกไปอีกนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าจะหาปุ๋ยมาเพิ่ม แล้วก็ราคาตลาดโลกก็จะลดลง จะทำให้ปุ๋ยราคาลดลง แล้วก็ลดต้นทุนด้านการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ค่ะ นี่ก็คือคุณพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็กล่าวถึงเรื่องนี้ข่าวดี2เรื่องเด่นสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ใครอยู่ในกลุ่มไหนบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกๆท่านคะนอกจากจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังแล้วสำหรับต้นฤดูการเพาะปลูกนะคะ พี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีก็อย่าลืมปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันเหมือนกันนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิ์ผ่านมาตรการช่วยเหลือต่างๆจากทางภาครัฐค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นันนำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องนันด้วย คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ